จากบ้านพรุ่งนี้7 8 9 10 11 12 13 4 15 8 วันนะคะ ต้องหาค่าที่พักนะคะ ทุกวัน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  ช่วยกันหน่อยค่ะ ให้หนูหมดแล้ว งั้นออกไปเลยค่ะ <laughs> ถ้าอย่างนี้ออกไปเลยค่ะ ไม่ให้ยังมาพูดให้ช้ำใจอีก จ้า ขอบคุณค่ะคุณแก้ว ไม่ให้ยังจะมาพูดให้ช้ำใจเดี๋ยวมาตีด้วยตะเกียบเลย <laughs> ขอโทษไม่ให้อย่ามาพูดให้ช้ำเดี๋ยวมันล่อด้วยตะเกียบซะดีมั้ง <laughs> ใช่เรื่องได้ไม่เคยทำให้ผิดหวังได้ทุกท่านถ้าต้องการนะคะ สะดุดจังเลย เติ้ลเตรียมหูชา ให้ได้30 ใบค่ะจะเดินไปด่า ยังได้แค่ 4-5 ใบไปด่าได้ไง ตังมันยังน้อยไปมันซื้อเราไม่ได้ อ้าวได้อีกใบแล้วค่ะ แม่จะไป <laughs> เป็นคนด่าได้แต่ติดตลกนิดนึง อะไรนะ ขอโทษค่ะแม่น้องฟ้าไม่ได้เล่นอ๋อนี่คุณฟ้านั่งอยู่นู้นค่ะ คุณเห็นไหมคะนู่น ฟ้านั่งข้างกระติกนู่นนะคะ แหมถามพอดีเชียวเขามาแล้วค่ะ เขาไปจัดงานศพแม่เขามาค่ะ แล้วเขาก็ไปเคลียร์อะไรหลายๆอย่างนะคะ สวัสดีจ้าที่อยุธยาเล่นดีมากจ้าเมื่อวานใช่ไหมจ๊ะสวัสดีเจฟฟี่ค่ะ เติ้ลคงทำหน้างงเออใช่ได้30 ใบจะเดินไม่ได้ดูไม่เชื่อลองดิ ให้ได้ครบๆช่วยๆกันหน่อยค่ะ1,800 คนนี้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ไหวแล้วนะคะ พระยังสวดอยู่เลยค่ะ ดิใครอยากให้ไม่ได้เติ้ลให้มาค่ะ30 ใบจะเดินไม่ได้ให้ถนัดเลย แล้วคนที่บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยให้หนูไปหมดแล้วออกไปเดี๋ยวนี้นะคะที่จะตีด้วยตะเกียบ <laughs> สวัสดีค่ะ ยังได้ไม่ถึง10 ใบไม่ได้หรอกค่ะ ขอบคุณค่ะ2 ใบขอบคุณค่ะ ขอบคุณ2 ใบค่ะยังถ้าได้30เดินไม่ได้เลยให้มันงงไปเลย แม่ต้องออกไปด่าเติ้ลหน้าเวที <laughs> เออเนี่ยคนเนี้ยพูดถูกหนูเมษาเนี่ย เออตะเกียบจะลอย <laughs> นี่ขอบคุณค่ะเด็กมหาชัยตุ้งให้แล้วค่ะกี่ใบคะ โยนมาค่ะ ตุ้งกันมาเลยค่ะเดี๋ยวตุ้งกันมาเรื่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวจะเดินไปด่าให้ดู ใช่ เติ้ลผิดทุกอย่างใช่ถ้าเราอยากให้มันผิดมันจะผิดทุกอย่างอะค่ะ มาตุ้งกันมาใครอยากดูถุยเติ้ลด่าไม่ได้ด่ามานานแล้วด้วยเออใช่ใช่ขำไม่ <laughs> ก็พูดได้ยังไงเออไม่ตรงค่ะให้หนูไปหมดแล้วมันน่าไหมมันน่าไหม อืม สองแดงนะแม่ขอบคุณค่ะ
ทำการละล่วงไปแซึ่งประกอบไปด้วย
กลัวติดโดนด้วยตะเกียบใช่ไหมคะ
คุณยายทองอยู่ ต่อคุณพ่อพันยอดธรรมคุณแม่มงคลยอดธรรม
ใครมีสมทบหนูไหม
นะครับ
ได้หนึ่งใบเขียวอยากฟังแล้ว
และในพิธีนี้ ทางคณะเจ้าภาพได้เรียนเชิญ
มันจะมาอะไรแม่
พันตำรวจโท อินทาวาจเสน คุณมาลี
ลูกชายทูลหัวใช่หัวแก้วหัวแหวนเลยค่ะ
คำศรี คุณทองมาวาจเสนและคุณสุมนาเกตมณีทั้งสี่ท่าน
เกือบที่ นี่แหละคุณป้อมเนี่ยไม่ให้ยังจะ
เป็นตัวแทน
มาขิงอีกยังมีหน้ามาพูดว่าให้หนูไปหมดแล้วให้มาเดี๋ยวนี้เลยนะจะให้ไม่ให้
ทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ
จะให้ไม่ให้
ท่านรับผ้า
จะให้ไม่ให้
แล้วก็เดี๋ยวยกไว้เดี๋ยวผมกล่าวนำให้นะครับ
คุณป้อม อย่ามาขำ ถือตะเกียบคู่ด้วย
ถือผ้าประคองไว้ที่มือครับ ทั้งสี่ท่านเดี๋ยวผม
ให้มาเลยค่ะเดี๋ยวจะไปได้เติ้ลให้ฟัง
นำให้นะครับ
ให้มาให้ครบนะคะเอาแค่30ใบพอแล้วจะเดินไปได้เติ้ลให้เฉยเลยจะไปได้
ตั้งใจนะเดี๋ยวผมขออนุญาตกล่าวนำให้นะครับ
ให้ร้องเลยค่ะ
นามรูปังอนิจจัง
จะให้ได้เติ้ลหรือจะได้พีทได้หมดนะคะ
นาม รูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา เรียนเชิญทอดผ้า
ไอ้เติ้ลบอกอะไร
ทางกากบาทครับผ้า
ได้เดี๋ยวมึงเจอกูมันดูถูกค่ะมันบอกไว้เกษียณหาตุงไม่ได้หรอก
สายโยมหรือได้เทียนได้เลยนะครับ
จะไม่ได้พูดเลยหาตรงไม่ได้เขาบอกว่าความสุขคนไปเกษียณ
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เติ้ลรีบให้ค่ะมันเนี่ยมันเดินมาท้าทายเนี่ย อันนี้เดี๋ยวมึงเจอกู มึงเจอ ขอเวลาหน่อย โอนให้แล้วด่าเลยเดี๋ยวขอเวลาอีกแป๊บค่ะให้ได้เยอะๆก่อนคนอื่นคนที่ยังไม่ได้โอนยังมีนะคะคนที่ยังไม่ได้ตุ้งยังมี คนที่ยังไม่ติ้งให้มี
ครับขอกราบขอบคุณตัวแทนคณะเจ้าภาพทั้งสี่ท่านที่เชิญกลับมาได้ที่เดียวครับ
มาค่ะ เร็วค่ะ ยังไงหนึ่ง สองยังไงยัง ยัง ยังยังไม่ตุ้งกันดิ ขำอ่ะ ให้น้องนุช่วยค่ะแม่ไม่เอาไม่ต้องช่วยช่วยนี่แหละเราเองนี่แหละไม่ช่วยไม่ต้องมาช่วยเรา
ลำดับต่อไป ตอนนี้เจ้าที่ วางเครื่องไทยธรรม ไว้ตรงหน้าพระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้ว
หนูเตรียมเหงื่อเป็นไก่ป่วยแน่
ทางคณะเจ้าภาพนั้นได้เรียนเชิญตัวแทนทั้งสี่ท่านนะครับ
เติ้ลเดินแค่นุ่นก็ร้องแล้วค่ะ ช่วยให้กันนะคะใครยังไม่ได้ให้ช่วยให้ค่ะเนี่ย
ได้มาเป็นตัวแทน ของท่านเจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรม
1,800 คนเนี่ย ขอบคุณทีมขอจอขอใจ I love ต่อ
นะครับดังมี รายนามดังต่อไปนี้ ขอได้เชิญคุณบุญมาใสงาม
ดูไลแม่เลยค่ะบนกาทุกทีอ้าวคุณเจนะมาซักกระใบดิ
คุณเอกชัยสิริสุคน
เอาซักกระใบค่ะป้านีแกงใต้สวัสดีค่ะ
อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะโก
หนูเจ็บตาอะไรนะ
คุณ
หนูเจ็บตาย
บุญมียอดธรรมและคุณ
เลยแม่ตีด้วยตะเกียบ นี่ต้อง
มนพรยอดธรรมนะครับสี่ท่านด้วยกัน
ให้เวลาตุ้งถึง 2 ทุ่มถูกค่ะนี่หนึ่งใบให้เวลาตุ้งถึง2
ขอได้เชิญด้วยความเคารพครับ
ทุ่มนะคะ จนว่าแล้วน่าจะโหมลง แล้วจะเดินไปได้ฝั่งจะได้ว่ามึงเป็นเฮียอะไรมึงเป็นอะไรมึงไม่แต่งหน้าส่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเราจะหาเรื่องมันได้ไหมมันยังเดินอยู่เลยไหม จะหาเรื่องไปด่ามัน อันนี้ท้าทายกูได้เดี๋ยวให้กูได้ครบก่อนมึงเจอกู
เรียนเชิญจับเครื่องไทยธรรมยกขึ้นครับยกขึ้นแล้วก็
เจอกู สวัสดีค่ะคุณแม่ม มาตุ้งกันค่ะนี่แค่ sample นะ แต่ถ้าเด็ดเดินไปด่าหนักกว่านี้มีท้าทายมันกวน
ประมาณ10 โมง พี่ไปเฉย
มาแล้วค่ะ
คิดถึงไบเกอร์
ของแท้ยังไม่รู้ยัง จะได้ถนัดเลย หนึ่งแดงขอบคุณค่ะ
เต้นตีไปเลย
ท้าทายจัด
ตีไปไหน
ท้าทายระบบใช่
เตรียมขวดน้
ทุกคนจะทำให้เสียระบบแม่นะคะช่วยติ้งกันให้กดติดช่วยติ้งถึง2 ทุ่มอะเท่าไหร่ก็ได้แต่ใน2 ทุ่มไม่ต้องได้มากกว่า ได้30ใบแดงค่ะเดี๋ยวจะเดินไปด่าให้แม่งร้องไห้เลยวันเนี้ย
ใจคอกระดาษร้องไห้ กระดาษร้องไห้เลยอ่ะ
มึงเจอกูแน่หนึ่งใบนี่เห็นไหมดีค่ะดีค่ะดีค่ะมาค่ะมาค่ะ ทุกคนอยากเห็นพี่เติ้ลโดนด่าทุกคนนี่รักไอ้เติ้ลมากนะ
มีตังค์
ไอ้เติ้ล มึงบอกว่าคนดูรักมึงมากเหรอเนี่ยเขาบอกว่าไงปะจ้างให้กูเดินไปด่ามึงเนี่ย เขารักมึงมากเลย
แล้วหาได้ที่ไหน คนเราหาที่ไหนไลฟ์สดด่าเขาถึงได้ตังค์ไม่มีหรอก
<laughs> มาช่วยกันค่ะเร็ว <laughs> หนูอยากจะรู้สูหนูป่ะมาค่ะ หนูป่ะมาค่ะ อย่าท้า อย่าท้า คนรักเติ้ลมากเลย โอ้โหขาดอีกเยอะเลยค่ะโยนมาสัก10 ใบเลยค่ะคุณจิ๊บจิ๊บ ขาดอีกเยอะค่ะ เพราะยังไม่ได้ถึง10 ใบแล้วค่ะตอนเนี้ย แม่ตั้งไว้30 ใบค่ะหนึ่งใบขอบคุณค่ะมีที่นี่แหละ ด่าแล้วได้ตังค์ <laughs> ไหลจ้างไว้ด่าคน สวัสดีคุณวรวรรณค่ะไม่เจอกันนานเลยนะ สวัสดีคุณหนิงจ้าหนึ่งแดงขอบคุณค่ะโอ้โหคนก็รักไอ้เติ้ลจริงๆเลย
แม่มีน้ำตาลไหมแม่
ค่ะ
น้ำตาล
คุณจะพกกันทำไมอะคะ
เลือกกินมาม่าไง
พี่นุ
ใครมีช้อน ใครมีน้ำตาล
หนึ่งแดงและขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่มค่ะคุณแม่เปลี่ยนจากของฝันเป็นคนละตุงได้ไหมคะเพราะว่านี่ตั้งโปรแกรมว่าทำ challenge เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรวะ challenge เหรอไอพีท เขาเรียก challenge เหรอ challenge ค่ะ ถ้าได้ครบแล้วจะไม่ได้เติ้ล ไอเติ้ลเรามีที่ไหนคนอะไรได้แล้วได้ตังค์ขอบคุณคุณวรวรรณค่ะสองแดงขอบคุณนะคะ ทุกคนรักไอเติ้ลจริงๆ ไม่น่าเชื่อเลย ไอเติ้ลนี่ฝันใจประชาชนมากนะคะตุงให้เราไปด่า เขารักไอเติ้ลมาก ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆเหลือจะเชื่อนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่อร่อยหรอก
แม่ใหม่สวัสดีจ้ารักกันน่าดูใช่ มีแต่คนร้ายเติ้ลทางนั้นเลย challenge ด่าลูกเติ้ล
ใครมีพริกเกลือปะล่ะ ใส่น้ำตาลเลยที่มะม่วงอ่ะ
นี่ไง บัวบานคือธนาคารกรุงเทพค่ะนี่ไง
ได้ป่ะ
ได้ ชีวิตขาดหวานไม่ได้
รู้มีน้ำปลาพริกเกลือไหมอ่ะ
ก็ใส่เกลือด้วยมันก็จะเค็มไง
เค็มเลยแหละ
ก็ไม่มี
ใส่เกลือ
เนี่ยมันเปรี้ยวเดี๋ยวต้องใส่ดิ
เอาไปสองแดงก่อนสงสัยเติ้ล
แม่ดูดิว่าใส่ ก็เอา
คือกฤษดานะเขาเป็นคนกินหวานเหมือนแม่นี่แหละค่ะก็น้ำตาลไม่มีก็เลยให้ใส่
พริกเกลือ
พริกกับเกลือ <laughs> เพราะในพริกกับเกลือมันก็มีน้ำตาลนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ใส่พริกเกลือตลกว่ะ
ก็ลองกันดิอย่าใส่เยอะเกินเลย <laughs> เออ
ได้เลย
ได้กี่ใบแล้วคะ ตุงแล้วหนึ่งใบขอบคุณค่ะน่าจะ10 กว่าใบแล้วค่ะ ขอสัก5 ใบได้ไหมคะแม่เอ็นดูจะเป็นไง
ก็ขออีกอันนะ
เฮ้ยเอาพริกเกลือใส่ก๋วยเตี๋ยว มีที่ไหนคะเอาพริกกับเกลือ ใส่ราดหน้า
เขาไม่มีน้ำตาลมาให้นะ แล้วเราก็ไม่มีน้ำปลาไง
ก่อนที่จะกราบลาพระรัตนตรัยนะครับก็ขอ
อะไรอ่ะ
กราบเรียน พระคุณเจ้า
หมด
ลูกให้
ฮะ
รับทราบว่า
<laughs> ชีวิตติดตลกจริงอะ แม้จะกินยังตลกเลย
ได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะรับภัตกิจฉันเช้า
นู่นเขาใส่พริกเกลือเลย
อร่อยอีกแบบก็น้ำปลาด้วยน้ำตาลด้วย
ศาล พระเจ้าภาพพรุ่งนี้ 4 รูป
ประมาณ 20 ใบแล้วแม่จริงเหรอคะ
ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพนะครับ ขอเรียนเชิญคุณลุงครับ
ครบหรือเปล่าเจน ใกล้ครบหรือยังคะยังค่ะหวานเค็มครบค่ะไม่เคยเห็นได้เห็นกันวันนี้แล้วค่ะ ทั้ง 1,500 คนมาค่ะใครช่วยโยนมาคนละ 5 ใบ 3
คุณนิตยา เยื่อปุ้ยนะครับ
ได้เลย
ใบ2ใบได้ไหม
ท่านนำ
ได้เลย